สวัสดีครับ ผมสมซุง BagIdea นะครับ วันนี้ก็มีแฟนๆครับส่งเกมเข้ามาอีกแล้วครับ ที่ใช้ ตัวของ BagIdeaServer นะครับ เป็นเกมแข่งรถนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูก่อนนะครับ รู้สึกว่าจะทำออกมาโอเคเลยนะครับ เป็นแนวคิดที่สร้างสรรค์มากนะครับผมเขียนชื่อเน่าเข้าไป โอเค ครับ ก็ต้องกดปุ่มซ้ายขวาไปเรื่อยๆนะครับ เป็นการแข่งรถนะครับ นี่ครับเร่ง speed ขึ้นไป อะไรประมาณนั้นนะครับ นี่นะครับ พอถึงเส้นชัยครับ ก็ จะชนะนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองให้ คนอีกที่หนึ่งมาเล่นดูนะครับ อยากจะให้น้องเรียวไทม์นะครับ เป็น คนมาช่วยเล่นนะครับ ผมขอเข้าเกมก่อนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมไปบอกให้น้องเรียวไทม์เข้าเกมก่อนนะครับ โอเค โอเค เตรียมตัวครับผม น้องเขากดเร็วมากครับ ตอนทดสอบก่อน ไอ้ครับ อันนี้ผมโอ้ยโอ้ย โอ้โห โอ้โห เอาอะไรกดมาเนี่ย โอ้โห โอ้โห สงสัยต้องยอมน้องเขาครับ ไม่สู้จริงๆครับ ไม่ไหว ไม่ไหวครับ ไม่ไหว โอเคครับ ก็เป็นประมาณนี้ครับ ก็ขอบคุณคุณอะไรนะครับ เดี๋ยว จะพูดชื่อไปทีหลังนะครับ ผมจำชื่อเขาไม่ได้เหมือนกันครับ เป็นเกมที่โอเคมากครับ การใช้ BagIdeaServer มาทำเกมนี้ก็ถือว่า เป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งนะครับ ก็ขอให้ ส่งกันเข้ามาเยอะนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับตัว Server ก็สามารถถามผมได้ตลอดเลยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ